งดเฉย
อันนี้ ใช่อันนี้ไม่ได้มโนนะครับที่วัด โกศรีสมพรเนี่ยจังหวัดอุดรพระรามหลวงที่อุดร เสียจะไปยกฉัตรอายุครบ100 ปีของวัดเสียไปไม่ได้
อืม
เลื่อนนะครับเพราะว่าเหตุแจ้งมาว่าวัฒนธรรมแจ้งอะนะว่าในหลวงเสด็จไม่ได้ประชวรกระทันหันกูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทราบในภายหลังลมเพลมพัดมาบอกว่า ไม่สามารถลุกจากพระที่นั่งพระเตียงพระแท่นมันได้นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลุกไม่ไหว
เตรียมเฮเตรียมเฮพวกมึง
ตอนแรกว่าจะแถลงการด้วยซ้ำแต่ยุ้ยบอกว่าอย่าพึ่งเดี๋ยวรออีกสักอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันมีการสุดท้ายมาเสียก็ลุกขึ้นมากินข้าวกินปลาอะไรได้
เออ
พอพักฟื้นอยู่ 2-3 วันก็มางานวันเกิดลุงนี้
มีแนวโน้มจะต้องใช้รถเข็นไหมเนี่ย
คือเขาก็เสนออยู่นะแต่เสียโอไม่นั่งเสียโอไม่
มันละไป
นั่ง ไม่
ตอนนี้จะไปไหนแต่ละทีแม่งลากลูกถูกกันอย่างกับเด็กๆกางเกงก็หลุดตูด
มันบอกเองว่ามันจะไม่ใช้รถเข็นเหมือนพ่อมัน
เอ
มันบอกว่ามันเป็นชายชาติทหารเว้ย
อปากดีปากดีเออ
มันบอกว่ามันเป็นชายชาติทหารเว้ยมันบอกไงนะ ก็ลองดูนะก็ลองดู
เออ เออ
นะฮะ นะนี่ก็คือก็อาการไม่ค่อยดีนะครับเสี่ยโอทีนี้ ก็มาถึงเรื่องทีปังกรนะ ผมก็ยังจะยืนยันอีกครั้งถ้าระบอบนี้ยังอยู่แบบนี้คุณไม่ต้องมาเอะอะโวยวายนะว่า โอ๊ยไม่เอาแล้วรอ11รอ12โอ้ช่วยไม่ได้ครับมันไม่ได้อยู่ที่คุณมันไม่ได้อยู่ที่คุณมาพูดว่าเอาไม่เอาครับ
เออ
ถ้าไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากสังคมมันก็อยู่อยู่ดี
เออเออใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ช่วยกันส่งเสียงอะว่าไม่เอาอ่ะ
ใช่ คือการปรับตัวไปเอางี้ จะพูดดีไหมล่ะเอาว่าผมถามเชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วกัน
เออ
บอกว่าเนี่ยตกลงสถาบันกษัตริย์จะปรับตัวหรือยังไงอะไรไหมมันก็บอกว่านี่พระเจ้าอยู่หัวพระองค์เนี่ยปรับตัวเยอะแล้วนะ
อันนี้ปรับแล้วเหรอเนี่ย ปรับไม่
มันปรับแล้ว
ปรับให้อำนาจมันเข้มแข็งขึ้นปรับ
ไม่ใช่คือมันปรับเชิงคือถ้าเราพูดเชิงวิชาการคือปรับเชิงกายภาพไม่ได้ปรับเชิงหลักการ
เออ เออเออเออ
เชิงหลักการเนี่ยอำนาจยังเหมือนเดิม
ครับ
มีการบริหารการแทรกแซงจากทางราชสำนักเหมือนเดิม
อืมอำนาจเต็มเหมือนเดิม
เหมือนเดิมในสมัยกษัตริย์เหมือนเดิมครับแต่ว่า
อืม
ในสมัยกษัตริย์ภูมิพลมันไม่ชัดเท่ากับกษัตริย์เสี่ยโอไง
อืม
เพราะมันยังถูกบังตาอยู่ในหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ด้วยยุคสมัยที่ยังไม่พร้อมด้วยแต่จริงๆอ่ะยุคของกษัตริย์ภูมิพลก็เหมือนแบบนี้แหละแต่กษัตริย์ภูมิพลแสดงออกมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
อืม อืม
พอดีผมไปงานศพไงของหม่อมเจ้าสุภสารที่วัด ที่วัดเบญนะ
อืม
ก็เลยคุยกัน เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยปรับตัวแล้วนะอ้าวบอกกลับตัวไงเนี่ยเวลาเสด็จไปหัวหินไปอะไรเนี่ยนั่งฮอไปนะไม่ได้ให้รถพระที่นั่งไปรับนะพูดไปอย่างนั้นเห็นไหม คือมันปรับแค่ทางกายภาพไง
เออ
คือพอมีข่าวไปคุยกันในสภาว่าเนี่ยขบวนรับเสด็จทำให้เกิดความเดือดร้อน มันก็บอกเอางั้นกูก็นั่งฮอให้ฮอไปรับที่พระที่นั่งสวนพรนะ
เออเออ
ไอ้อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะ
เออ
เข้าถึงประชาชนมากขึ้น ถ่ายรูปเซลฟี่มากขึ้นคือมันปรับตัวเพียงกายภาพเท่านั้นเอง
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ย เขาเจ้ากับ ชาวบ้านเนี่ยเขาจะต้องมีระยะห่าง จะไม่ให้มีความสัมพันธ์มากจนเกินไป
อืม
หลักคิดของราชสำนักจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะไม่งั้นถ้ามีความสัมพันธ์มากจนเกินไปเนี่ยการลงพระเดชมันจะไม่มี มันจะใช้กับประชาชนไม่ได้ประชาชนจะเหลิง
อืม อืม
อันนี้รัชกาลที่5บอกเองนะ
อ่า
เพราะฉะนั้น ไพร่กับประชาชนจะมีปฏิสัมพันธ์กันถึงขนาดนั้นน่ะไม่ได้แต่เสี่ยโอก็พยายาม
อืม
สร้างภาพ มีการไปเซลฟี่กับเด็กมีเด็กไปยืนตะเบะก็ตะเบะให้มัน
เออเออ
เอายังไงก็เอาตามกัน จริงๆเนี่ยไอเด็กยืนตะเบะเนี่ยแผลนุ้ย
อ่าอีกแล้วเออ
เพราะข้าราชบริพาร เพราะข้าราชบริพารนุ้ยเนี่ยชื่อคุณจุ๋มเนี่ยเป็นคนไปบอกว่าเด็กคนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าพระเจ้าอยู่หัวผ่านตรงนี้ให้ทำตะเบะอย่างนี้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 นะ ไอ้แม่เด็กก็บอกโอเคก็เลยทำท่าอย่างนั้นอ่ะ บริเวณนั้นเนี่ยคนจะไม่อยู่เลยนะจะให้เด็กอยู่คนเดียวเห็นไหม
เออ
เพราะคุณจุ๋มเนี่ยเป็นนางสนองพระโอษฐ์มาบอกไอ้แม่เด็กคนนี้บอกให้เด็กคนนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัวมาเนี่ยจะมีภาพตะเบะตะเบะ
โอ้โห งงไงเอองงไงอยู่ดีๆเด็กมันจะมาแต่งเครื่องแบบตะเบ้ใส่ไอ้ในหลวงมึงรู้ได้ไงในหลวงจะต้องมาทางนี้เออ
พี่นุ้ยมันเป็น มันมีการจัดฉากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอออีกแล้วครับพี่น้อง นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่ไหว อ้าว สงสัยเหนื่อยเกินไปช่วงเนี้ย
เอองานเยอะนะเขา
เดินสายบ่อย
ต้องโอ้โหต้องตื่นเช้าก็งานนี้วันเสาร์อาทิตย์ที่แทบไม่ได้หยุดนะท่านมหา
ใช่ใช่ว่า มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้พี่ขุนทอง สมัยเราสอนที่จุฬาแล้วก็มีสอนไปแล้วก็กลับนึกออกไหม
ครับ
ที่อักษร แต่ตอนเนี้ย เราเข้าใจว่ามาทำงานราชการในพระองค์ ในฝ่ายวิชาการเราก็นึกว่ามันจะแค่รับผิดชอบงานตัวนี้ไม่ใช่เว้ย
เออ
จุฬาก็ยังให้เราไปบรรยายอยู่ดี
โอ้
ที่ธรรมสถานประจำเลย
เออ
ก็เลย แล้วศิลปากรก็มาใช้กูอีก ไป ที่
ขนาดโยนงานให้ขนาดนี้ หม่อมก็ยังมีเวลาไปนินทาฉันช่องไฟเย็นไปสุมหัวไงพวกนั้น
ก็ไม่ก็ ก็ เอาเราก็เอาเรื่องจากกูก็เอาเรื่องของมึงนั่นแหละมาเล่าให้เขาฟังคือเขาคงอยากฟังไงใช่ไหม ถ้ามึงไล่กูออกซะก็แล้วกูก็จะไม่ได้มาที่นี่กูก็ไม่มีอะไรมาเล่าให้เขาฟังเลยใช่ไหม
เออ เออ
มึงบอกสถาพรมึงพอสมควรแล้วล่ะไปวันดีคืนดี
เออ
ไปให้คุณ ไอ้วิไลเป็นราชเลขาเอารูปมาให้กูดูบอกพระเทพถามว่านี่ใช่หม่อมไหม
เออ เออ อืม
นี่ใช่หม่อมไหมกูบอกใช่ตอนกูบวชอยู่ที่วัดผาพระตาดเทพเอารูปนี้มาจากไหนเอา
เออ เออ
คิดดูเอา
นั่นสิ เออ
เห็นไหมพี่เราเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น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 
ไอ้นั่งอยู่ข้างบนหลวงตาบัวแล้วก็ฉันกันอย่างนั้นแหละสมัยนั้นนะครับ
เออ เออสมถะเนาะเออ
สมถะเขาอยู่กันอย่างนั้น
เออเนี่ยพูดถึงวชิราลงกรณ์เมื่ออาการย่ำแย่เนี่ยฝ่ายกองเชียร์ของอ้นและทีปังกรเนี่ยมันกระเพื่อมมันมีอะไรใส่กันไหม
อ้นเนี่ยผมไม่อยากพูดอีกแล้วอ้นเนี่ย
เหรอ
คือคนเชียร์ก็เชียร์เอางี้
เออ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราว
ตอนนี้ใช้คำว่า prince นำหน้าอีกแล้วนะ
ช่างแม่มันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรนะครับมันจะใช้อะไรก็ช่างหัวมันราชสำนักเขาปล่อยมันแล้วล่ะเขาไม่ได้ไปหัวซามันเท่าไหร่หรอก
อ่าให้มันแสดงไป
แต่ผมจะเล่าเรื่อง